สำหรับวันนี้นะทุกคนมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะทุกคนเป็นกิจกรรมนะครับผมโกดังนักล่านะครับทุกคนเป็น skin Winchester ใหม่นะครับทุกคน ก็ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับทุกคนว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะทุกคนวัยรุ่น Free Fire แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับ เกม Free Fire กันอีกแล้วนะทุกคนซึ่งมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะทุกคนก็ จะเป็นกิจกรรมอะไรนะผมก็ไปดูกันนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะ ก็เป็นกิจกรรมอ่ะวันนี้นะผมก็ สำหรับสายฟรีนะครับผม เสื้อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทุกคนนี่อย่างเท่เลยครับน้องๆก็ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่นะครับสำหรับใครที่มีแล้วก็ นะตามนั้นมันจะได้เปลี่ยนเป็นรูปลักษณ์นี้นะครับทุกคน สำหรับนี่ครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกิจกรรมวันนี้ก่อนเดี๋ยวสายฟรีค่อยมาดูทีหลังนะครับทุกคน ก็จะเป็นโบนัสเติมเงินนะครับทุกคน เติม1เพชรก็จะได้ลุ้นนะครับเป็นโบนัสเนาะ ตามนั้นนะครับ แล้วก็จะมีเรียวมิงสุกุนะก็พี่ก็สุ่มไปแล้วนะทุกคนก็ไปดูได้ ในช่องพี่นะครับทุกคน โอเคสำหรับวันนี้นะทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมนะโกดังนักล่านะทุกคน ก็ skin Winchester ใหม่นะทุกคนเพิ่งเข้ามา อันแรก เลยนะครับทุกคนยังไม่เคยมี มาก่อนเลยนะครับทุกคนก็ กิจกรรมนี้จะมาตั้งแต่วันที่ 25 มกราคมถึง 8 กุมภาพันธ์นะครับทุกคนก็อยู่ประมาณ2อาทิตย์ประมาณนั้นนะครับ แม่นยำบวก2นะครับ เจาะเกราะบวก1นะครับผมระยะลบ1นะครับ ถามว่ามันดีไหมพี่ว่ามันดีมากเลยนะครับสำหรับ skin นี้นะครับทุกคน ก็ นี่ครับก็ ถามว่าควรมีไหมก็ควรมีนะครับ สำหรับมันมาในตู้สุ่ม8ทีนะครับทุกคนก็เอาออก2อันนะครับอันไหนที่ไม่อยากได้ก็เอาออกไปเลยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวพี่เอาออก2อันเลยนะครับทุกคน แต่พี่คิดว่าแบบ คือเอาชุดมาทุกคนก็เอาชุดที่มันแบบ อันนี้มาหน่อยก็ได้อันนี้มันเป็นชุดฟรีหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะมันเป็นชุดฟรีหรือเปล่านะครับทุกคนหรือมันอยู่ในตู้อะไรสักอย่างปะ พี่มีแล้วไงตามนั้น เอาออกก็ไม่ได้ด้วยไง ก็เริ่มต้น9เพชรนะครับผม มา ดูกันว่าพี่จะหมดสักกี่เพชรนะครับผมตอนนี้พี่มีอยู่ 1,340 เพชรนะครับ ก็ skin นี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ใครที่ชอบเล่น Winchester นะครับผมก็ จัดเลย ถึงมันจะ nerf มาแต่มันก็ยัง แรงอยู่ดีนะทุกคน นี่ครับ ครั้งแรกครับผมจัดไป อันที่สองครับ คือ8ทียังไงมันก็ตายตัวอยู่แล้วนะครับ ตู้สุ่ม8ทียังไงมันก็8ทีอยู่แล้วนะครับทุกคน ไม่มีมาได้กงได้ก่อนหรอกนะครับ นะ นี่ปะ ปึ๊บนี่ไง มาทำไม มาทำไมก่อน โอเคนะครับ นี่นะ ปี99นั่นไง เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคนไม่ได้แล้วออกโคตรง่ายเลยครับทุกคน Winchester นะครับผม Winchester skin ใหม่นะครับผม ไง ออกโคตรง่ายทุกคน ไม่ออกได้ไง ไม่ออกง่ายได้ไงครับผมหมดตู้นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับผม เดี๋ยวพี่ใส่เลยแล้วกันนะครับสำหรับ skin Winchester นะครับทุกคนเป็น ไรเฟิลซุ่มยิงนะครับ นี่ครับมันเพิ่งมีอันแรกเลยนะครับผมตามนั้น ก็ทุกคนคิดว่าดีไหมครับ ถ้าเกิดดีก็คอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับทุกคน โอเคพี่ใส่มาแล้วนะครับทุกคนตามนั้น โอเค ก็พี่หมดไปกี่เพชรนะครับผมตอนนี้เหลือ 20,000นะครับผม418นะครับ หมดไป 1,922 เพชรนะครับ ก็ ถามว่า skin มันดีไหม skin มันดีนะครับทุกคน ก็มันดีจริงแหละนะครับผม แต่ว่าก็ น่าจะเอาอะไรใส่ตู้มาให้มันดีๆหน่อยก็ได้นะครับทุกคน อันนี้นะครับโอเคงั้นก็ฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับผม ใครที่เป็นสายฟรี นะครับผม ก็มาดูกิจกรรมกัน หลายคนคงจะเล่นกันเยอะแยะแล้วแหละนะทุกคน ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมแพ็คยูจินะครับผมอิตาโดริยูจินะครับทุกคนก็จะเป็น นี่ครับทุกคนกิจกรรมฟรีนะครับผมทำภารกิจประจำวันนะครับ เพื่อรับเป็นโทเค็นนะครับผม โทเค็นนี้เอาไว้ใช้อะไรได้บ้างนะครับทุกคน ก็สำหรับ การเล่นนะครับผมก็เล่นตามภารกิจเลยนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านซ้ายนะจำกัดโหมดทั่วไป มีโหมดรายวันทั่วไป มีโหมด รายวันโหมด 4v4 แล้วก็มีหมาป่าเดียวดายนะครับ ก็วันหนึ่งสามารถเก็บได้นะครับ ตามนั้นเลย นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด ถึงแล้วนะผมก็ได้เป็น นี่ครับชุดของยูจินั่นเองนะครับสายฟรีไม่ควรพลาดนะครับ นี่ อิตาโดริยูจิครับผมแล้วก็จะมีเป็นแพ็ค อันนี้เป็นแพ็คเสียงของยูจินะครับทุกคน ของฟรีนั่นเองนะครับทุกคนก็ใครที่เป็นสายฟรีไม่ควรพลาดเลยนะครับก็อนาคตจะเป็นของ rare แน่นอนนะครับ ทุกคนโอเค จัดไปครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมอื่นๆนะครับสะสม damage ในโหมดทั่วไปเนาะก็จะได้เป็น ท่า pose คุณใส่นะครับผมท่า pose ตามนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี บททดสอบนะครับ แว่นเก็บแว่นนานามิฟรีนะครับผมก็จะเป็นแว่นตัวนี้นั่นเองนะครับนี่ แว่นนั่นครับ ก็ทำตามภารกิจนั่นเองนะทุกคน ก็ประมาณนี้ครับทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยละกันนะทุกคน ไหนใครได้แล้วนะครับผมก็คอมเมนต์กันด้วยแล้วกัน นะครับพี่ก็ยังไม่ได้พี่เพิ่งได้แค่600เองอะทุกคน660เองอะทุกคน บางคนคงจะได้แล้วแหละนะครับทุกคนก็พี่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับทุกคน โอเคครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับทุกคน